สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ข้อแปด พระคำได้กล่าวไว้ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดแล้วขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใด สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็จงใคร่ครวญดู เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า ในการที่เราจะสรรเสริญนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ เราจะมา บอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้าทรง ยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงบริสุทธิ์ พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรง มีความยุติธรรม ทุกอย่าง และพระองค์ทรงเป็นการช่วยกู้ แล้วก็พระองค์ทรงเป็น ผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรา ทั้งหลายในวันนี้ และวันนี้ก็เป็นตรงกับวันสงกรานต์ของประเทศไทยด้วย เป็นปีใหม่ของประเทศไทย เราจะมาสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงสัพพัญญู พระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง และพระองค์ทรงรู้การกระทำของเรา พระองค์ทรงรู้เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ และพระองค์ทรงควบคุมทุกเหตุการณ์อยู่ ไม่ว่าใครจะมาดีหรือมาร้ายกับในชีวิตของเรา พระเจ้าก็จะปกป้องชีวิตของเรา เพราะว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงรู้การกระทำของมนุษย์ พระองค์ทรงรู้ จิตใจของมนุษย์ และพระองค์ทรงชั่งใจมนุษย์ได้ทุกอย่าง แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ รู้ ใจมนุษย์ทุกคน แต่ว่าพระเจ้าทรงรู้จิตใจของเรา เราจะมาอธิษฐานตอบสนองพระคำด้วยกันในเช้าวันนี้ที่เราจะสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงสัพพัญญู ลูกขอบพระคุณพระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่ลูกได้ตื่นขึ้นมาเพื่อนมัสการพระเจ้า เพื่อได้การอธิษฐาน การวิงวอน การขอบพระคุณ และการโมทนาพระคุณพระเจ้า และลูกขอรับใช้พระเจ้า ขอเป็น ข้ารองพระบาทพระองค์ตลอดไป ลูก จึงอธิษฐานฝากมอบการอวยพระพรทุกคนไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อ และไว้วางใจพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ